ไปเปลี่ยนแก๊สนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ งานก็ต้องทำนะครับ ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดผลลัพธ์มากที่สุดนะครับ อยู่บ้าน ต้องไปเปลี่ยนแก๊สแก๊สหมดแล้วครับ ลูกค้ามาที่ร้านไม่มีแก๊สใช้ครับ รถที่ไปเปลี่ยนก็รถนี่นะครับรถที่ขนหีบศพนี่นะครับครับผมการไปเปลี่ยนแก๊สนะครับ เราต้องมัดให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเชือกมัดเนี่ยถ้ามันล้มมาเวลาเราเร่งเวลาเราอะไรเนี่ย มีปัญหาเลยนะครับ กลิ้งคุรุคุรุไปสู่คนอื่น แล้วมีปัญหาได้อุบัติเหตุได้ หรือว่าตุ้มลงไปถ้าแก๊สไม่หมดระเบิดได้นะครับ พี่น้องที่รักครับ เพราะฉะนั้นต้องมัดให้ดีๆนะครับ มัด เกี่ยวร้อยคอยคล้องกันถึงกันให้หมดเลยครับ นี่นะที่ไปนะครับ เราก็เอาของไปฝากด่านตำรวจอะไรต่างๆ ด้วย เพราะว่าเป็นผู้เสียสละนะครับ เราไม่ได้เอาหน้านะครับ เราทำบุญจริงๆนะครับ เราทำบุญจริงๆเห็นไหมครับเจวันลีเจวันลีครับเจวันลีครับนี่คือเจวันลีครับเจวันลีครับนี่ชุดออกนอกใส่แมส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 ครับใส่แมสใส่แมสต้องใส่แมสนะครับชุดใส่นอกใส่แมสให้ดีนะครับเห็นไหมครับใส่แมสให้ดีนะครับชุดทำงานชุดออกนอกใส่แมสให้เรียบร้อยนี่คือรถใช้งานนะครับรถใช้งานใช้งานขนหีบศพด้วยใช้งานไปรับสินค้าด้วยใช้งานหลายๆอย่างนะครับ ของร้านมีชัยเจริญบุญครับ นี่นะครับสุดยอดไหมครับนี่ครับ ผมมาถึงที่ติดที่เติมแก๊สแล้วนะครับ พี่น้องครับโควิด แต่ว่าแก๊สปิดไม่ได้ครับ แก๊สปิดคนเดี้ยงเลยครับนี่ครับนี่หัวเติมจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ หนุ่มหล่อครับหนุ่มหล่อเติมแก๊สครับ ต้องอยู่ห่างนะครับเนี่ยมีคนเตือนว่าให้เอาโทรศัพท์ออกห่างครับ โอเคครับโอเคครับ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 ราคาแก๊สวันนี้นะครับครับเนี่ยสุดยอดไหมครับ เติมแก๊สแล้วนะครับนี่ครับ รถมาเติมมาถึงที่แล้วมาถึงที่แล้วนะครับนี่ครับบรรยากาศ ต้องมิดชิดนะครับ ต้อง safety มากๆเลยครับเห็นไหมครับ ต้อง safety มากๆเลย safety มากๆเลยครับผม ไปไหนไม่ไว้ใจใครนะครับ ไม่ไว้ใจใครแม้แต่คนเดียวครับ เติมแก๊สก็ต้องใส่แมสครับ ระบาด นี่ครับเจ้ายืนบินเบื้องบินครับบินบินใส่มาที่แล้วบาทเนี่ยครับมึงแน่บ่ปูบาทเนี่ย เอา แม่ บ่อยร้อยนะครับ ไปมาโดยสวัสดิภาพเอาลงเรียบร้อยครับผมนี่คือ ไปเติมแก๊สครับผม